พินเลเลชาชาพินเลเล พินเลเลชาชาพินเลเล พ่อขุนเมืองกลางเท้าเจ้านคร พ่อขุนเมืองกลางเท้าเจ้านคร ดินแดนอนุสรณ์ภูหินร่องกล้านะเว พินเลเลชาชาพินเลเล จำปาขาวสวยสุดสะดุดตา จำปาขาวสวยสุดสะดุดตา ประเพณีปวงข้าปักธงชัยนะเว พินเลเลชาชาพินเลเล
สวัสดีค่ะ พวกเราเยาวชนพลเมืองดี นครไทยทีมค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองนครไทยค่ะ
วันนี้พวกเราขอนำพาทุกท่านมาเยือนเมืองนครไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราค่ะ
ใช่แล้วครับ หากใครมาเยือนก็อย่าลืมไปเที่ยวสถานที่สำคัญต่างๆด้วยนะครับ
มีอะไรบ้างเนาะ
จะใช้อยู่ยายเหรออเจ้า ไปชมเส้นทางประวัติศาสตร์ของอำเภอนครไทยกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
กันเลย
อำเภอนครไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ นอกจากคนนครไทยพื้นบ้านแล้ว ยังมีชาวลาว ชาวจีน ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ชาวน่าน และชาวไทยเลย ทำให้เกิดการกระจายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับถิ่นอื่น มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาใช้อย่างหลากหลาย ชาวบ้านส่วนใหญ่ในอำเภอนครไทย มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เรียนรู้วัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น ชาวอำเภอนครไทย ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวพวน ที่อพยพมาจากแคว้นเชียงขวางในลาวเหนือ โดยมีการบันทึกและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชี้ให้เห็นถึงการอพยพนี้ ซึ่งเกิดในช่วงปลายสมัยกรุงธนบุรี และต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะในช่วงรัชกาลที่สาม และรัชกาลที่ห้า เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดั้งเดิม ทำให้มีการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งการตั้งถิ่นฐานของลาวพวนในอำเภอนครไทย นำมาซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิม หนึ่งในนั้นคือ วัฒนธรรมการแทงหยวก
วัฒนธรรมการแทงหยวกเป็นศิลปะและภูมิปัญญาที่สำคัญในชุมชนอำเภอนครไทย ถือเป็นองค์ความรู้ ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น มีอัตลักษณ์ที่เป็นแบบฉบับที่แตกต่างจากการแทงหยวกของจังหวัดอื่นๆ คือนอกจากจะมีลวดลายพื้นฐานในการแทงหยวกแล้ว ช่างแทงหยวกยังมีการประยุกต์ลายขึ้นมาใหม่ โดยการนำลวดลายจากศิลปะแขนงต่างๆ และลวดลายจากธรรมชาติมาดัดแปลงเป็นลวดลายที่มีความอ่อนช้อย งดงามตามความคิดของช่างแทงหยวกแต่ละหมู่บ้าน เช่น หมู่บ้านหัวร้อง นายคัดจอดดวงจันทร์ มีลายหงส์คาบเครือ นายปทุมจอดดวงจันทร์ มีลายเรือหงส์พระเสมาเป็นต้น ศิลปะการแทงหยวกถูกนำมาใช้ในชีวิตของชาวนครไทย เนื่องจากการสืบทอดทางวัฒนธรรม ความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนา ทำให้เกิดการรวมกลุ่มของชุมชน การส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมเพื่อใช้ในการตกแต่งในงานประเพณีสำคัญต่างๆ เช่น ประเพณีบวชนาค ใช้ตกแต่งประดับแลแห่นาค งานศพของผู้ที่มีฐานะและงานประเพณีอื่นๆ ปัจจุบัน ช่างแทงหยวกในปัจจุบันนี้มีเป็นจำนวนน้อย ดังนั้นการแทงหยวกจึงเป็นงานที่น่าอนุรักษ์ เพราะเป็นการช่วยรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้ให้สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น และยังสามารถประกอบเป็นอาชีพได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ และในตอนต่อไปพวกเราจะไปทำอะไร โปรดติดตามไว้ด้วยนะคะ